สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยลาวพัฒนานะครับผมงวดประจำวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับผม ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลนะครับผมของงวดประจำวันที่ ยี่สิบหก นะครับผม สำหรับแนวทางวันที่ ยี่สิบหก หลุดไปนะครับผม ก็ต้องขอโทษ เอฟ ซี พี่น้องนะครับผม สำหรับเลขที่ออกนะครับผม เจ็ดสี่เจ็ด หนึ่งแปดสาม นะครับผม เจ็ดสี่ เป็นล่างนะครับผม ชุด หก ตัว แล้วก็ เจ็ดหนึ่ง เป็นล่างชุด สี่ ตัวนะครับผม แล้วก็ หนึ่งแปดสาม เป็นชุด สาม ตัวบนนะครับผม ก็ต้องขอโทษ เอฟ ซี ด้วยนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผม สำหรับวันที่ ยี่สิบแปด นะครับผม สำหรับวันที่ ยี่สิบแปด นะครับผม เลขในตารางจะมี สาม แปด เจ็ด สี่ สอง หนึ่ง นะครับผม แอดมินจะให้อยู่ที่ แปด เม็ดเดียวนะครับผม เม็ดเดียวคือ แปด นะครับผม สาม เจ็ด สำหรับ แปด นะครับผม ก็จะมี แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สอง แล้วก็ แปด สี่ นะครับผม สำหรับ สาม นะครับผม สาม หนึ่ง สามสี่ สามห้า สามหกกับสามเก้านะครับผม สำหรับเจ็ด เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดห้า เจ็ดหกกับเจ็ดเก้านะครับผม สำหรับชุดกันนะครับผม แปดหก สามสอง เจ็ดแปด เจ็ดสี่นะครับผม เบิ้ลก็จะมีแปดแปด สามสาม เจ็ดเจ็ด สำหรับชุดสามตัวนะครับผมจะมีสี่ สอง หนึ่งจับชุดในตารางนะครับผม สอง สามเก้า หกแปดหนึ่ง ห้าแปดสี่ แปดสามเจ็ด แอดมินจะสรุปให้อีกทีหนึ่งนะครับผมสำหรับหวยลาวพัฒนานะครับผมงวดประจำวันที่ยี่สิบแปดนะครับผม แอดมินให้เด่นอยู่ที่แปดนะครับผมเม็ดเดียวคือแปดนะครับผม วิ่งรูดอยู่ที่สามกับเจ็ดนะครับผมก็แล้วแต่ชอบนะครับผม สำหรับแปดนะครับผม แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสี่ก็ต้องรองนะครับผม สำหรับสามนะครับผม จะมีสามหก สามเก้านะครับผม สามห้าสำหรับสามสี่ก็ต้องรองนะครับผม สำหรับเจ็ดนะครับผม เจ็ดหก เจ็ดเก้านะครับผม เจ็ดห้า สำหรับเจ็ดสามก็ต้องรองนะครับผม สำหรับชุดกันนะครับผมก็จะมีแปดหก สามสองแล้วก็เจ็ดสี่นะครับผมชอบค่อยตามนะครับผม เบิ้ลก็จะมีแปดแปด เจ็ดเจ็ด สำหรับชุดสามตัวนะครับผม สี่สองหนึ่ง หกแปดหนึ่ง แปดสามเจ็ดนะครับผม สำหรับ เอฟ ซี พี่น้องนะครับผมที่อยากเข้า ไลน์กลุ่มนะครับผมก็ตามนี้เลยนะครับผม ศูนย์แปดห้า สองศูนย์ห้า หนึ่งเจ็ดสามเก้านะครับผมแอดไลน์มาได้นะครับผม เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกด love กดไลค์นะครับผมกดติดตามให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผมดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ